โอฮาก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ deardays 2กับผม marirayครั้งหนึ่งนะฮะก็วันนี้ Estacion เนาะมังกรสีฤดูนะครับ ตัว deck จะเล่นกับ Blast Token นะแล้วก็ unit ติดเผ่า Blast นะครับตัว Blast Token เนี่ยเราจะเสกออกมาจาก ride line ตอนเรา ride เกรด2ไปเสร็จปุ๊บโทเค็นมันจะยืนอยู่หลัง van นะครับมันจะไม่รับผลเอฟเฟกอะไรของการ์ดอีกฝ่ายเลยนะแต่ว่าสามารถโดนเลือกตีได้นะครับเพราะงั้น deck นี้ก็คือเป็นขนมเวอร์มิเลียนเลยนะ แล้วก็ถามว่าหน้าที่ของ Blast Token มีอะไรบ้างนะครับก็สามารถปั๊มพลังให้กับแถวหน้าได้เนาะตัว Blast Token เนี่ยพอเราขึ้นเป็นเกรด3แล้วนะครับเขาจะโยนพลังให้กับแถวหน้า 5,000 ตามจำนวนเกรดของตัวเขาเองทุกๆ 3 ใบ ซึ่งไม่สนเกรดอีกฝ่ายด้วย เพราะงั้นถ้าเริ่มก่อนก็สามารถกดดันด้วยพลังแรงเวอร์ได้เลยนะครับอีกฝ่ายยืนเกรด2อยู่นี่ก็คือนิ่งเลยนะ แล้วมีอีกหน้าที่หนึ่งก็คือรอรับไส้ให้กับ text van นะครับรวมกับตัวของออเดอร์เนาะเอา text van ก่อนนะครับ counter blast 1 call plant token ลงไปในช่อง rear guard แต่ว่าถ้าเกิดว่ามี Blast Token อยู่จะให้เอาไปยัดเป็น gauge แทนนะครับ แล้วก็เปิด top 3 ใบเพื่อหยิบการ์ด1ใบขึ้นมือ ซึ่งมันหยิบอะไรก็ได้เลย แล้วไม่ต้องโชว์ให้ฝ่ายดูด้วยนะครับ หยิบ PG ได้แค่นี้ก็เก่งแล้วนะ เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดใน gauge 6ใบขึ้นไปนะครับ จะสามารถเปิด 5 แทนได้ แล้วเวลาโจมตีเนี่ยจะให้ดึง gauge 2ใบจากตัวของ Blast Token ออกนะครับ เพื่อที่จะ call การ์ดที่ติดเผ่า Blast จาก deck หรือ drop ลงมาได้ ก็คือทำ wave ซึ่ง deck เนี้ยมันสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าคุณจะเรียกตัวนี้เพื่อเสก Plant Token ออกมาอีกเนาะพอมันลงมา van เป็น Estacion มันจะได้เรียก Plant Token มาเพื่อทำ5 wave นะครับหรือว่าคุณจะเลือกใบนี้ เพื่อที่จะให้มันบวก cri ได้ ถ้าเกิดว่าเรามีเกรด6เกรดขึ้นไปนะครับแล้วตัวมันเป็นการป้องกันอีกแบบหนึ่งด้วยเนาะ เลือก wave ได้เลือก cri ได้เวอร์มาก นะแล้ว deck ค่อนข้างที่จะเติมทรัพยากรเก่งด้วย cycle เพราะว่าเรามีการันตีหยิบออเดอร์อยู่แล้วเนาะแล้วก็มีพวกเห็ดมีอาวีน่าไว้บนออเดอร์ใบนี้อีกอย่างเงี้ยนะครับอ่ะมาพูดถึงออเดอร์ต่อด้วย บอกว่าเล่นได้ด้วยการ soul blast นะครับ แล้ว van ต้องเป็น Estacion เท่านั้นนะ ให้เอาการ์ดใบนี้เข้าไปเป็น gauge นะครับ ซึ่งก็ช่วยกระจายพลังให้กับตัว Blast Token ได้ดีขึ้นอีกเนาะแล้วก็ให้เปิด top 5 ใบแล้ว Superior Call การ์ด1ใบนะครับ จากในนั้นที่เกรดไม่เกิน van ลงมา ถ้าไม่ได้ call จะให้เอา Plant Token ยัด gauge ไป ซึ่งนี่แหละถามว่ามันคุ้มยังไงนอกจาก ride line search ใช่ไหมคุณก็สามารถใช้ใบนี้ในการ แปะน้อง Deep Land Medic เนี่ยออกมาจากกองแล้วก็ soul blast text น้องเขาเพื่อที่จะเปิด5 call ต่ออย่างเงี้ยโอ้เก่งมากออเดอร์มันเอื้ออยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็อาวีน่าเนาะอันนี้ก็เก่งคือปกติแล้วเนี่ยเขียวมันจะเน้นชุบใช่ไหมครับเราอาจจะรู้สึกว่าใช้น้องเขาไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ว่า Estacion มันเป็นการเปิดกองหยิบขึ้นมือด้วยไงเพราะงั้นเราสามารถหยิบขึ้นมาแล้วเอาวีน่ามาหาออเดอร์ต่อ แล้วก็เอาออเดอร์มาสเปรย์ใบนี้หรือใบนี้ต่ออย่างเงี้ยเก่งเวอร์ <laughs> นะ แล้วก็มังกรกระดูกคนดีคนเดิมนะครับคือสำหรับ deck อื่นเนี่ยถามว่ามันใส่มังกรกระดูกได้ไหมใช่ไหมพวก deck ที่เล่นกับตัวของ normal order มันก็ใส่ได้แต่ปกติที่ไม่ใส่เพราะว่าพลังมันเบาใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า ไม่ได้เน้นไปทางการ์ดที่ใช้เพิ่มพลังอยู่แล้วอย่างซอก้าคอดีนอะไรเงี้ยเนาะแต่ถามว่าทำไมใส่กับ deck นี้ได้ก็เพราะว่า 1 การันตีออเดอร์แบบที่พูดไปตะกี้นะครับกับ 2 ตัว Blast Token เนี่ยมันแจกพลังให้ได้โหดมากนะสำหรับ turn ที่ขึ้นเกรด3เนี่ยพลังมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่านะครับแต่ว่าพอ turn เพอแล้วเนี่ยตัวมันเองตีมันก็แทบจะออกประมาณ 30,000 อยู่แล้วแล้วคุณโดดมาตีฟรี2 cri ใช่ไหม2เลนอย่างเงี้ยแล้วพอ Estacion ตีก็สามารถลง rear ที่มี cri มาตีต่อได้อีกโอ้โห <laughs> กันกันอ้วกอะนะครับคือมันยิ่งกว่าซอก้าอีกนะ แค่พลังอาจจะดูเบากว่าช่วงต้นๆนะครับ ประมาณนั้นแหละนะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูในเกมเลยแล้วกันนะครับไปโอเค นี่ก็ยังคงจมอยู่กับ Estacion หลายชั่วโมง เมื่อไหร่จะได้เริ่มก่อนกับเขาบ้าง เปลี่ยนเลยแล้ว ไม่เปลี่ยนแล้วกันเก็บไว้ใบหนึ่งเอา เปลี่ยนใจง่าย
スタンドアップ、ヴァンガード。
เรซาเอล
スタンドアンドドロー。ライド。エネルギージェネレーターをセット。
เด็กมันไม่อ่อนนะครับ แต่ผมเล่นไม่เป๊ะสักที
ターンエンド。
มันผิดนิดผิดหน่อยแล้วมันจะชนะมันก็ไม่ชนะ หน้าหงุดหงิดเสียนี่กระไร แบบนี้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 
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
เริ่มหลังจั่ว
スキル発動。
กาจั่วฟอนต์ ออเดอร์อย่างนั้นนะ
コール。
ไปเลยลูกพ่อ
スキル発動。
Mushroom Party วิ่งเข้า soul call plant token 2ใบ
スペリオルコール。
แล้ว เรามันไอ้โรคจิต
コール。
ไปเลยลูกพ่อ
スキル発動。
ถ้าเกมนี้มี emote แบบ Shadow World เขาคงกดไปแล้ว หน้านี้ นี่เลยไดฟอนก็จะชนะ
ノーガード。
ปล่อยแบบไม่คิด
ドライブチェック。
ปึ๊บ
ヒールトリガー。
ก็ได้อยู่ถ้าเขาไม่ตกทิกแรก
パワープラス。
ถ้าเขาตกเราก็จะหลอนๆหน่อยนะครับ
ダメージチェック。
โคตรเปลืองมือ5โดน ผมจำเทคธงไม่ได้แล้ว คือตอนแรกใส่มาจะได้
ヴァンガードにアタック。
เวลาชุบแล้วแบบ damage มีแค่2อย่างนี้จะชุบ 2-0 ได้ ลง rear van เลซาเอลเลือก unit 1ใบบวก 5,000 ถ้าลงมาด้วย text van จะบวก 10,000 แทน
ダメージチェック。
แล้วก็เสพจากหลังได้ปะ เลยวีต้า แล้วเมื่อไหร่มังกรกระดูกผมจะขึ้นนี้
ヴァンガードにアタック。
ใส่มาใช้งานนะนาย
ガード。
ผมสามารถโดนมังกรกระดูกด่าได้ว่า แล้วทำไมตะกี้ไม่ mulligan หา ก็กลัวเป็นพวกบ้าเห็ดกลัวเห็ดไม่ขึ้น
俺のターン、ドロー。
แต่ถ้ามีกระดูก มีอาวิเนีย turn 2นี่อย่างแรงเลยนะครับ
ライド。スキル発動。
กดบวกหมื่นกระดูกแล้วก็มีน้อง boost หมื่นต่อไงโอ้โหทะลุทะลวง วิสโทแล้วก็ตัวไงแดมเนาะ นี่เทคเกรด1นะครับโดนได้ทับปุ๊บโชว์การ์ดบนมือ3ใบที่เกรดต่างกันถ้าทำได้ให้เปิด top 5ใบแล้วก็ตัวไป call การ์ดเกรด1ต่ำกว่าจากในนั้นลงมา ถ้าไม่ call จะได้ call ตัวเองออกมานะครับ แล้วนกลงช่อง rear counter blast เปิด top 7 search เลซาเอลเกรด3ขึ้นไปขึ้นมือถ้าไม่ได้หยิบจะได้หงาย dam คืน วายวาย <laughs> แห่บ้างด้วยอ่ะ ก็ ไม่สน
ヴァンガードにアタック。
ขอรับด้วยพลังชีวิต
ノーガード。
กล้าที่จะแห่ก็ต้องกล้าที่จะเจ็บนะครับ วินแคท คนที่จะมีสิทธิ์
ヴァンガードにアタック。
ไม่ใช่ คนที่จะยิงก็คือคนที่เตรียมใจว่าจะถูกยิงมาแล้วเท่านั้น เข้ามาเลย อย่าชี้ก็พอ
ドライブチェック。
ขอร้องละ โลกยังไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น กาบูเอลิอุสโดนทิ้ง turn หน้าแน่มือเขาแค่3ถ้า turn ต่อไปตีไปเขาไม่ตก trig อีกเจ็บมาก เฮ้ยมังกรบวกคีเราก็ตกไปละใบหนึ่ง อย่าตกอีกใบนะ
ヴァンガードにアタック。
อันนี้กันก่อนแล้วกันนะครับกลัว ถ้าจะเจ็บไปหน่อยละ เก็บ dam ไว้ปล่อย turn หน้าบ้างก็ได้ ยังไงปกติแล้วน่าจะ van ตีก่อนเราได้ heal ได้อยู่ดี
ターンエンド。
ถ้า heal Twin Cat ก็ perfect นะครับ มังกรกระดูกมาแล้ว ขอบคุณมากสหาย แต่ถ้าเล่น turn นี้ก็อาจจะ นิดนึง <laughs> ที่มันดูเต็มๆอยู่นิดนึง โดน เอสเตเชียนเกรด2 ride ทับนะครับ soul blast แล้วก็โชว์เอสเตเชียนเกรด3จาก ride deck แล้วจะได้ call blast token มาหลัง van ปั๊บ ตกยักษ์ เสร็จปุ๊บ อ๋อผมมีออเดอร์อีกใบไม่เป็นไรเล่นเลย พอ ride ทับเอสเตเชียนเกรด1นะครับให้หยิบออเดอร์ Vital Blaze Blast ขึ้นมือจากในกองนะ พร้อมเล่นเสร็จสับแล้วก็ skill กิน2ใบขึ้น2ใบหรือ3ใบนะครับ เอา rear เข้าไปเป็นเกรดของตัวเองเนาะ แล้วก็จะได้จั่ว โอ้ <laughs> เราโดนทิ้ง turn ต่อไปแล้วกัน Vital Blaze Blast ก่อนเลยไป Soul Blast Vital
オーダーバイタルブレイズブラスト。
เอาพอเล่นปุ๊บให้เอาตัวออเดอร์เนี่ยเข้าไปเป็นเกรดนะครับของ Blast Token แล้วก็เปิด5 Superior Call Card 1ใบที่เกรดไม่เกิน van ลงมา ก็สับกองนะ ทีนี้มังกรกระดูกเห็นการเล่นออเดอร์นะครับ ต้องเอาพลังแหละเนาะ สามารถชุบตัวเองออกมาได้ แล้วก็ให้เลือกว่าจะบวกหมื่นหรือบวกครินะครับ ถ้าประสานเวทจะได้ทั้งคู่ แต่แน่นอนว่า deck นี้ไม่มีประสานเวท ถ้างั้นก็เล่น cycle ไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ ลง rear ถ้าไม่ได้ลงมาจากความสามารถ unit นะครับ แล้วก็ turn นี้มีการเล่น normal order ไป สามารถ soul blast เปิด top 5 ใบ เลือกการ์ด1ใบจากในนั้น ถ้าเป็น normal order ให้เอาขึ้นมือนะครับ ถ้าเป็น normal unit เกรดไม่เกิน van ให้ call ลงมาเสียดายมังกรกระดูกตัวนี้มากเลย หยิบออเดอร์ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ น้องเขาไว้เล่นดีกว่า เรามีออเดอร์อยู่แล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องหยิบออเดอร์โทษทีที่มันเต็ม ขออภัยขออภัย โมเยอะและหลอนแล้วเนี่ย ถือว่ารีดกองแล้วกันเนาะ อุ้ยแต่เสียดายออเดอร์เลย เข้ามาเถอะ <laughs> นี่คือผลจากการเล่นมา2 ชั่วโมงกว่าครับ อ่ะ battle ใส่ front เพราะงั้น van เปิดก่อน อ่ะ ปกติคงไม่เอาลิฟิโทเซปหรอก
ヴァンガードにアタック。
ถูกไหม เดี๋ยวเขาจะเป็นไซโคพาธเหมือนกัน <laughs>
ノーガード。
ร้อนก็รู้เรื่อง ไอ้นี่รู้เรื่องกว่า อ้าว ทำไมอยู่ดีๆกล้องดับโทษที โอ้แล้วโม้ตั้งนานอ่ะ
クリティカルプラスパワープラス。
อ่าฮะ ฮิว1 damage
パワープラス。
โอ้โห น่าเลือกบวกคีจังเลย
ダメージチェック。ゲット。クリティカルトリガー。
ผมรู้ว่าตรงนี้มันดูน่าเกลียดที่เราได้ over trigger นะครับแต่ว่า
クリティカルプラスパワープラス
จริงๆแล้วเกมก่อนหน้านี้ก็อัดแล้วดีนะ แต่มันได้ over เหมือนกันก็เลยอัดใหม่
ダメージチェック。
เพราะงั้นเกมนี้อาจจะเลยตามเลยไปแล้วกันนะครับ skill คือหนึ่งใน skill play ทีนี้ตัว Deep Land <laughs> ผมจำชื่อเต็มไม่ได้ น้องบอกว่าพอโจมตีเนาะ ถ้าเกิดว่า turn นี้มีการชุบ unit ลง rear จากใน drop นะครับ สามารถจ่าย 2 Energy เพื่อเลือก rear guard ของอีกฝ่ายนะครับ แล้วจะไม่สามารถ intercept กับ stand ได้ใน stand phase ถัดไปนะ และถ้า van อีกฝ่ายเป็นเกรด3แล้วน้องเขาจะได้บวกพลังด้วยนะครับ โดนไปก่อนนกปัญหาเนี่ย แล้วก็รับกระดูกตรงนี้ไป นี่ถ้าผมไซโคพาธขั้นสุด <laughs> ผมกดกระดูก2คีไปเลยตีแค่10,000เดียว แล้วได over ตรงนี้ก็คือ ตาย โคตรบ้า
ダメージチェック。ゲット。
อุ้ยแต่ยังได้ฮิวนะ ถ้างั้นเจ้ากันนะครับ
パワープラス。
ถ้างั้นตรงนี้ไม่ต่างกับคีละ บังคับให้ตกแล้วก็ได้ฮิว
スタンドアンドドロー。
งั้นไม่เป็นไร เกมนี้ยังปลอดภัยเนี่ย เพิ่งสังเกตว่าจั่วกระดูกอีกใบหนึ่งเพราะงั้น turn หน้าเจอกัน
流星の翼、天よりここに。奇跡の運命者レザエルにライド。スキル発動。
เดนซิออบอกโดนเรซาเอลไรทับให้ชุบ เกรด2ต่ำกว่าจากใน drop
スペリオルコール。
ขึ้นมานะครับ ซึ่งเขาเลือกมาเป็นโนเวียเนาะแล้วก็โนเวียพอลง rear ถ้า van เป็นเกรด3ขึ้นไปติดชื่อเรซาเอลสามารถ counter blast เปิด top 3ใบนะครับ
スキ ル発動。
เลือก call การ์ดเกรด3ต่ำกว่าจากในนั้นลงมา แต่ว่าถ้า call ใน Battle Phase จะให้เลือกเอาการ์ดขึ้นมือแทนนะ ทำ wave เพิ่มไม่ได้แต่ได้หาของก็ใช้ได้อยู่นะครับ
スペリオルコール。
พอมาเป็นโนเวียอีกใบหนึ่ง ซึ่งก็โอเค เพราะว่าข้างหน้าเขาเป็นหมาอยู่แล้วเนาะ
スキル発動。
แล้วก็ counter blast เพื่อเปิด 3 ต่อ ตอนนี้ยังขาดนิวเบลิสนะกาบูเวลิอุสมีเรียบร้อยนกมีเรียบร้อย
スペリオルコール。
เรียกมาเป็น Painkiller นะครับ Divine Skill เลยหรือเปล่า ควรนะ บอกเลยว่าควรนะ
わずかな光でも手を伸ばした者にのみ奇跡は舞い降りる。
Soul Blast เพื่อสั่งใช้งาน Divine Skill นะครับนำ Critical Trigger ทั้งหมดจากใน drop กลับเข้ากอง แล้วก็ van จะได้ได้บวก1จนจบ turn แล้วถ้าเกิดตัวผู้เล่นเองจะได้รับเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมก็คือถ้าเกิดว่าตก
ヴァンガードにアタック。
damage ที่ 6 เป็น trigger ที่ไม่ใช่ heal trigger นะครับ จะสามารถ ฟื้นฟู1 damage ได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ ลบเอฟเฟกต์นี้ทิ้ง ตรงนี้ผมจะกันแล้วเสร็จไปก่อน เดี๋ยวผมปล่อย van แล้วปล่อยยาวไปเลยแล้วกัน ตอนแรกจะเก็บตัวแดงตัวนี้เอาไว้ทิ้งไร แต่ว่าเรามีมังกรกระดูกให้ทิ้งอยู่แล้วนะครับ
ガード。
เผื่อเขาไดเวอร์จัด
スキル発動。
Painkiller นะ ตัว Battle Boost นะครับ Soul Blast ระเบิดตัวเองทิ้งแล้วก็ได้จั่ว
ヴァンガードにアタック。
van ต่อเลย ตัวที่ชุบขึ้นมาก็รีฟิสโท ไม่กาบูเบลิอุสได้
スキル発動。
<laughs> เอ๊ะ จะว่าไปดันเข้าสีแดงนี่ก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะ
パワープラス。
ถ้าเขาไดโมจัดเราก็วูบได้แล้ว
わずかな光でも手を伸ばした者にのみ奇跡は舞い降りる。
ตอนโจมตีนะครับ Counter Blast แล้วชุบการ์ดใน drop ไม่เกิน 2 ใบที่เกรดต่างกัน แล้วผลรวมของเกรดไม่เกินการ์ดใน damage zone นะครับ
スペリオルコール。スキル発動。
รีฟิสโทตอนลงมา Counter Blast search เลซาเอลต่อ วีต้า ปล่อยจ้า <laughs> มี Twin Cat เป็นก๊อก2แหละ
ノーガード。
แต่ถ้า cover จริงแบบ3คีย์ก็อาจจะวูบอยู่
ドライブチェック。ドライブチェック。
บอร์ดอีกใบก็เรียบร้อยเลยนะ turn หน้าเนี่ย
ドライブチェック。
โอเค เจอกัน ได้พึ่งพาในปาฏิหาริย์เต็มๆ
ダメージチェック。
ต้องดีฟแลนด์ไปอีกแล้ว
ヴァンガードにアタック。
กันไว้ก่อนเนาะ จริงๆ deck นี้ใช้ dam น้อยมากนะ แบบไม่ใช้อย่างได้
ガード。
<laughs> มีให้ใช้ก็ดีแต่มันเล่นแบบไม่ใช้ก็ยังได้ เพราะงั้นกันไปก่อนก็ได้
スキル発動。
ตัวหมาเนี่ยได้ text ก็คือพอ van ใช้ text เรียก unit ออกมาเสร็จปุ๊บเนาะ van ที่มี Divine Skill นะครับพอ unit ลงมาปุ๊บ
ヴァンガードにアタック。
ก็จะบวก5ได้เทคเพิ่มว่าเวลา boost เสร็จแล้วจะ sac ตัวเองและหงาย dam ได้แล้วก็ได้พลังเพิ่ม 5,000
スキル発動。
คือมันเพิ่มอยู่แล้วนะมันเทคคนละส่วนกันเนี่ย
パワープラス。
ได้2 อันเฉยๆตอนตี van เกรด3เลซาเอล ปล่อยก่อนเดี๋ยวอธิบายอีกที
ノーガード。
เดี๋ยวมั่ว
ダメージチェック。
คือเราจะไม่กันอยู่แล้ว อาจจะบวก 5,000 นะครับ แล้วถ้าลง rear ด้วยความสามารถของเกรด3ขึ้นไปเลซาเอล
スキル発動。
แล้วมี damage 4ขึ้นไปจะบวก10,000แทน 5,000 เนาะแล้วถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ 5 ก็จะทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถ call Sentinel ลงมาได้นะครับ
スタンドアンドドロー。
ภาษาคนก็ใช้ PG ไม่ได้ ไปเลยมังกรกระดูก
Estacion にライド。
ไม่พูดบทเต็มด้วยน่าเสียดาย ทีนี้เราจะใช้ เห็ดก่อน
スキル発動。
วิ่งเข้า soul ไปนะครับ call Plant Token 2ใบ
スペリオルコール。
แล้วก็ skill ของ Blast Token
スキル発動。
นำ3ใบเข้า gauge เพื่อจั่ว2ก็ได้นะแต่ว่าผมอยากยัด3เฉยๆนะ ทีนี้ตรงนี้ผมต้อง call หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ ผมใช้ text van เปิดเอาการ์ดขึ้นมือก่อนเนาะแล้วผมใช้ใบนี้ผมต้อง call เพื่อที่จะใช้มังกรกระดูกหรือไม่ก็ผมก็ call น้องอาวีน่าไป อัพไปก่อน call ก็ได้บาสเหลือ
スキル発動。
จะได้เก็บอาวีน่าไว้บนมือ พับไปเลย
スペリオルコール。
ลงมา van เป็น Estacion นะครับ ไม่สนเกตด้วยนะอย่างเก่ง
スキル発動。
พอ Plant Token ลงมา จริงๆตะกี้ผม
スペリオルコール。
ใช้ plant ที่เรียกมาจากเห็ดทับกระดูกไปก่อนเลยก็ได้เราจะได้จัดบอร์ดใหม่ดีๆทีเดียวเนาะอันนี้พลาดไปเนี่ย
リーダーは常に正しい選択を迫られる。
Counter Blast เปิด top 3 call Plant Token ออกมาก่อนนะครับแต่ Plant Token ที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้จะเข้าไปเป็น gauge ของ Blast เนาะแล้วก็เปิด top 3ใบนำการ์ด1ใบจากในนั้นขึ้นมือนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีตัว gauge 6ใบขึ้นไปจะได้เปิด5แทนซึ่งก็จะหยิบมาเป็นอาวีน่านะ ก็ กระดูก2ตัวครบแล้วเนาะเล่นออเดอร์เลย Soul Blast
オーダー。バイタルブレイズブラスト。
เข้า gauge ไปนะครับ superior call มังกรกระดูกออกมา เปิด5 call ปึ๊บ
スペリオルコール。
แล้วก็ความสามารถของมังกรกระดูกใน drop ทุบตัวเองขึ้นมา
スキル発動。スペリオルコール。
บวก critical ไปเลยนะครับ
クリティカルプラス。
ตัวหนึ่ง
スキル発動。スペリオルコール。クリティカルプラス。
ผมจะลงน้องอาวีน่าไปแบบไม่ใช้เทคเพราะบอร์ดมันเต็มอยู่แล้วเนาะคือใช้เรียกเห็ดก็ได้แต่ผมจั่วเอามือไว้ก่อนแล้วกัน จั่วคี
コール。
Battle
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ปั๊บเลยนะครับ
ダメージチェック。
มันตี2คีเกือบทุกเลน
ダメージチェック。
ตาย <laughs> โอเค
俺は天才だから負けても気に病むな。
โอเคนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Estacion ในวันนี้เนาะรู้สึกผิดนิดหน่อยที่ได้ over trigger แล้วทำให้ dam เขาไหลแต่ว่าเขาฮิวอ่ะเพราะงั้นผมมองว่ามันไม่ต่างกับไดคินะครับ แล้วปัญหาหลักคือ deck นี้ต่างหาก <laughs> ปัญหาหลักมันคือตัวของ deck มันเองนะครับคือผมใช้เห็ดแห่ได้เวอร์วังอลังการมากเลยใช่ปะแล้วตัวของมือมันก็ไม่ได้ลดขนาดนั้นนะเพราะว่า turn 2เนี่ยคุณก็แค่ใช้ตัวของ Blast Token กินโทเค็นที่เห็ดเรียกมาแล้ว unit ที่เหลือมันจะสามารถเติมบอร์ดได้เองนะครับออเดอร์เนี่ยการันตีว่าเราสามารถหยิบได้จาก life line อยู่แล้วเนาะแล้วเราก็แค่เล่นกับตัวน้อง Deep Land หรือว่าใช้มังกรกระดูกโดดฟรีอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ตัวเนี้ย counter blast แล้วชุบตัวมันเองขึ้นมาจากในหลุมคือยังไงขอแค่ได้เล่นออเดอร์ 90% เลยคุณจะสามารถเติมบอร์ดกลับคืนมาได้แล้วมันจะมีผลอย่างอื่นต่อมาด้วยนะครับแบบได้กระดูกปุ๊บก็เป็นตัวตีแรงมากๆใช่ไหมแล้วไม่เสียคอร์สอะไรเลยถ้าจ่าย blast เรียกตัวนี้ก็ได้เพิ่มมา2ช่องเลยเพราะมันจะเรียก plant token อีกถ้าเรียกน้อง Deep Land ลงมาจากมือก็ยังได้เติมบอร์ดแล้วถ้าเติมเป็นไอ้นี่ก็ได้เติมอีกอะไรอย่างเงี้ย deck มันเวอร์มาก <laughs> ช่วงต้นเกมใช่ไหมแล้วพอช่วง late game เสร็จปุ๊บตัว Blast Token มันจะทำการแจกพลังให้กับแถวหน้า 5,000 ต่อจำนวน gauge ของตัวเองทุก3ใบเนาะ ก็หมายความว่ายิ่งยื้อนาน gauge มันจะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราสามารถเติม gauge ได้จากตัว text van ใบหนึ่ง text order ใบหนึ่งแล้วเราจะดูดออกเนี่ยแค่ turn ละ2ใบถูกไหมครับคือเราดูดแค่การที่ van ยัดเองกับตัวของออเดอร์มันก็จบแล้วที่เหลือตอน blast ยัด3 3 3อย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับว่าพลังจะเพิ่ม 5,000 ทุก turn ทุก turn ให้กับแถวหน้า แล้วมันทำ wave ได้ deck มันเก่งมากนะครับถึงจะไม่ได้ไปโชว์ถึงจุดนั้นเพราะว่าอันนี้มันเป็น list aggro เนาะ ทีนี้การที่เขาปล่อยตรงนี้อันนี้ผมเสริมให้นิดนึงเผื่อใครยังข้องใจว่าแบบเขาปล่อยตายไปเลยทำไมนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาปล่อยปุ๊บแล้วเขาตก trig dam ที่ 5 เป็น heal อย่างเงี้ยเขาจะ heal ได้เลยใช่ป่ะหรือว่าใบที่ 6 เป็น heal หรือเป็นอะไรก็ได้แล้วได้ divine skill มันอาจจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขากันข้างนี้เสร็จปุ๊บแล้วผมเอา van ตีไป อย่างเงี้ยแล้ว ผมเลือกที่จะ call ตัว2คีมาอีกอะโอเคถ้าผมทำอย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะตก trig จากตรง van ผมก่อนถ้าผมไม่ได้ไดคีแล้วเขาตายถูกป่ะ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเขารอดเขาได้ trig เสร็จเขาอาจจะกัน2ข้างได้ก็จริงแต่ถ้าผมเอามังกรกระดูกตีเสร็จแล้วผมเอามังกรกระดูกตีต่อเลย ก็จะเป็นการรีดมือเขาอีกถูกปะมือเขาอาจจะพอดีถ้าเกิดว่าเราตีไปได้บอร์ดแล้วเขาตก trig แต่ถ้าผมเอากระดูกตีและกระดูกตีต่อมันจะเป็น2คี2คีเหมือนเดิมนะครับ หมายความว่าเขาอาจจะไปตายตรงนั้นอยู่ดีแล้ว <laughs> อีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าเขากันได้2ข้างอย่างเงี้ยแล้วผมก็สามารถที่จะเลือกได้อีกว่าจะเรียกมาเป็นตัว wave หรือจะเป็นตัวที่มี cri เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าผมเอากระดูกตีกระดูกตีแล้วผมเห็นว่ามือเขาจะหมดอย่างเงี้ยผมอาจจะเลือกเอาตัว wave ไปก็ได้ถูกปะเพราะว่ามือเขาก็จะเหลือแค่2ใบเขากัน3 wave ที่เหลือก็คือตัว van กับไอ้2ช่องเนี้ยไม่พอนะครับ คือกรณีที่เกิดขึ้นได้มันมีเยอะมากว่าเราจะทำอะไรต่อไปคนที่เล่น Estacion มันเป็นคนที่กำหนดตรงนี้นะครับสำหรับคนเล่นก็ยากนะแต่สำหรับฝ่ายกันเนี่ยผมรู้สึกว่ายากกว่าเยอะนะครับการที่เสก wave หรือเสกคีได้เนี่ยโอ้โห กันยากมาก คือเราไม่รู้ว่า trigger มันจะออกจังหวะไหนอ่ะคุณเดาไม่ถูกหรอกเนาะนั่นแหละ มันเลยลำบากมากๆเวลาเจอกับ deck นี้นะครับ เก่งมากนะคือผมให้ tier บนเลยอ่ะมันอาจจะเล่นยากนิดนึง แล้วจุดตรงเนี้ยการที่เลือกว่าจะใช้อะไรเนี่ยบางเกมผมแพ้เพราะว่าผมเลือกผิดนะครับผมแทนที่จะเลือก wave ผมไปเลือก cri แทนอย่างเงี้ย บางจังหวะมันทำให้เราแพ้เองเหมือนกันอ่ะปิดไม่ลงเพราะว่าเลือกตัวปิดพลาดแต่ว่าการที่เดาไม่ได้ตรงนี้แหละมัน เก่ง <laughs> เนาะแล้ว deck มันใช้มังกรกระดูกคุ้มมากเลยอ่ะขอแค่มี2ใบเสร็จปุ๊บใช่ไหมคือ deck ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยมีบายอยู่แล้วอ่ะ พอ stack พลังไปเรื่อยๆ turn เพออย่างเงี้ยมังกรกระดูกโดดมาตีเฉยๆก็30,000แล้วนะครับ แรงมากนะ deck OP OP 2 wave แรกมีคิอย่างเงี้ยแล้ว wave 3 wave 4คุณจะเลือกทำอะไรก็เลือกต่อได้ เก่งมากนะครับ นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเหล่าสมาชิกกับคนที่คอยไป donate ในไลฟ์ด้วยนะครับฝากตัวอีกครั้งหนึ่งสำหรับผมมาเรเนตเรย์ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับบ๊ายบาย